ก็อาจจะเป็นบันทึกภาพสุดท้ายนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ก็หมดแล้ว อันนี้เป็นด้านที่เราจะเข้าไปชมปราสาท ซึ่งข้างในก็ห้ามถ่ายรูปนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งหนึ่ง พวกนี้เรารอคิวนะครับ เพื่อจะเข้าชมใน ภายในปราสาทนะครับ ปราสาท หงส์ขาวครับนอยชวอนสไตน์ ปราสาทหงส์ขาว ซึ่งพระเจ้ารุดวิกที่สองทรงสร้างขึ้น ด้วยศรัทธาที่ท่านมีต่อ ริชาร์ดแวกเนอร์ซึ่งเป็นนักประพันธ์ โอเปร่าชื่อดังที่ได้ประพันธ์ Swan Lake แล้วท่านก็สร้างปราสาทนี้ขึ้น แล้วก็ตั้งชื่อว่า ปราสาทหงส์ขาว แล้วก็ถัดลงไปก็เป็นทะเล ที่เรียกว่าทะเลสาบที่เรียกว่า Swan Lake นะครับ ที่เป็นรู้จักกันดีแล้วก็ Swan Lake ก็เป็นโอเปร่าที่ไพเราะเพราะพริ้งมากครับ
เราจะใช้ห้องน้ำต่อ